สนามครับสุดสนามผู้ชมครับนี่เป็นคู่เปิดสนามนะครับ ตอนนี้นี่คือคู่เปิดสนามครับยิ่งใหญ่นะฮะสนามฝ่ายน้ำเงินแพรกหนามแดงครับ ไปครับไปครับไปครับ ผู้ชมครับมันสะใจแน่นอนครับวันนี้ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้สุดสนามครับสุดสนามผู้ชมครับนี่เป็นคู่เปิดสนามนะครับ ตอนนี้นี่คือคู่เปิดสนามครับยิ่งใหญ่นะฮะสนามฝ่ายน้ำเงินแพรกหนามแดงครับสมุทรสงคราม น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปโอ้โห น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไป โอ้มันแน่นอนครับคุณผู้ชมครับวันนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามรอเลยครับวันนี้มันแน่นอนครับ ดูซะก่อนดูซะก่อน อยากดูรุ่นใหญ่ๆวันนี้มีให้ดูแน่นอนครับวันนี้มีให้ดูแน่นอนฮะ แพรกหนามแดงครับผมอยู่ที่แพรกหนามแดงครับแพรกหนามแดง โอ้วันนี้ได้เจอของใหญ่ๆครับวันนี้เจอของใหญ่ครับ นี่ ความมันแบบนี้ดีเจไก่จัดให้ฮะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครับ <laughs> วันนี้ตื่นตีห้านะครับวันนี้เดินทางมาไกลครับ ตื่นตีห้าครับอาบน้ำอาบท่ากว่าล้อจะสตาร์ทได้หกโมงเช้าครับ นี่นะฮะเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ นี่ดูเรือครับดูเรือลำอย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ฮะอันนี้จะเป็นเครื่อง ซูซูกิสามสูบนั่นเองนะครับซูซูกิสามสูบนะฮะมันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ มันสุดๆครับมันสุดๆนะ นี่ครับวันนี้เจอสามสูบเข้าไปครับ นี่ครับอยู่ใกล้เคียงกำลังมาครับแชร์ด้วยนะฮะเสนาชัดเจนครับขอบคุณมากครับ นะเดี๋ยวการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวก็จะเริ่มนะตอนนี้เราเปิดสนามอยู่นะตอนนี้เราเปิดสนามกันอยู่เริ่มแข่งน่าจะประมาณห้าโมงครับ